สวัสดีครับผมมินี่นะครับ วันนี้เราจะมาสอนสร้างบ้านใต้ดินกันนะครับ
คนไข้
โอเค
โอ้อาจจะเป็น5หรือว่า6
อุปกรณ์ในการสร้างตามจริงมีแค่3 อย่างเท่านั้น
ขอโทษด้วยนะผมไม่เหมือนมืออาชีพ
คือ
เปล่าก็ไม่เชิง
อิฐนะ เอ้ย หิน
เมื่อคืน
ไม้ขาว แล้วก็
ผม
ปิดฝาปิดมั้งรู้อะไรไม่รู้
โอ้
ขุดผมไปดูใน YouTube แล้วก็มา
คุณ คุณทำอะไรอยู่
แคสให้ดูนะครับ
ถึงได้นอนดึก
1 อาจจะไม่สวยเหมือนเขานะครับ 1 แล้วก็
ผมร่วมกิจกรรมอ่านหนังสือเนี่ย
เอ้ย
โอ้
2 3
คุณชอบอ่านหนังสือใช่ไหม
4 5
แฟนคุณ
5บล็อกนะครับ
อ๋อเปล่าครับผมไม่มีแฟน
อันนี้ขอเปลี่ยนเป็นที่
ฉันหมายถึง
นี่ครับที่ขุด
แล้ว คืนนี้ผมก็ยังว่างอยู่
งั้นก็ อ๋อลืมไปครับ เดี๋ยวต้องใช้ไฟด้วย ในการเพิ่มความสว่างครับ ขุดไปอย่างนี้เลย นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ให้มันได้ประมาณเนี้ย
ล่าสุด
พอได้มาถึงแบบนี้แล้วก็ ขุดตรงนี้ต่อนะครับ ฮึ อย่างนี้ ทำเป็นสี่เหลี่ยมกว้างๆก่อนนะครับ อาจจะไม่สวยเหมือนกับ
ผมอยากจะสูดอากาศถึงอะไรอยู่จริงๆนะผมมีเดทอะไรนะ
เขานะ ลองทำเฉยๆ
ก็คนสองคนที่ชอบพอกันหาอะไรทำกันไง เมื่อใจ
อันนี้จะ
อย่างนั้นเหรอ
ทำแท่นลงมานะ
แต่ผมไม่คิดงั้นนะ
เอ้ย
คุณจะไปไหน
ช่องลงมาอยู่นี่ใช่ไหม
คงจะไปดูหนังน่าเบื่อมุกนะ
เอ้ยลืมไปว่ะ ตรงนี้มันต้องเป็น
ได้ดู
โอเคต้องเป็นบันไดนะครับ
อะไรที่ร้อนๆเที่ยงคืนนี้ ขอบคุณนะแต่คิดว่าคงไม่ดีกว่านะ
โอ้ประมาณนี้แหละ
หลายปีแล้วที่ฉันไม่ได้ดูละครฉาก
เฮ้ย ไม่ได้จะขึ้นซะหน่อย
<laughs> ครับใช่ คือเพื่อนผมเป็นคนแนะนำให้ผมก็เลยโทรจองที่ไว้
วางไม้ขาวครับ
ใครคะคนในบริษัททัวร์อะไรแบบนั้นไง
มาก
ฉันว่าน่าจะมาจากเมืองจีนนะ
อ๋อใช่ครับผมก็ว่างั้นแหละครับช่างบังเอิญจริงๆเลยอุ้ยครับ
ปึ๊บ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 
ขอบคุณมากค่ะ
อิฐวางนะครับ
สวัสดีครับผม
เอ้ยหินวางนะครับ
จองไว้แล้วสองที่สำหรับคืนนี้อะไรครับโฮมครับ <coughs> ชื่อนี้จองไว้สามที่ครับ ผมว่าไม่ใช่นะแค่สองที่ผมโทรมาอีกทีเพื่อจอ้งที่ให้ตัวเอง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ ยยา
ผมชื่อว่าหง
เออ
เออสวัสดีค่ะ
สร้างแป๊บเดียวนะครับ นิดนึงนะครับ โอเค ปึ๊บ โทษนะครับ เมื่อกี้เสียงหนังแทรกเข้ามานะครับ อย่างนี้ไหมที่ดูมาตอนนั้น น่าจะอย่างนี้นะครับ จากนั้นที่ผมดูนะครับ เขาจะ เอ้ยแต่ผมสร้างไม่เหมือนเขานะครับ ใช้หินวาง เอ้ยอย่าดิ แหลกวะ ไปสิ อย่างนี้เลย แต่เขาใช้หินวางกันใช่ป่าวะ ที่เขาเห็นพวกพี่เขาทำ ปุ๊บปุ๊บ อย่างนี้เลยนะครับปั๊บปั๊บปุ๊บ วาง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  ปุ๊บ ปุ๊บปั๊บ วาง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  ทุบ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 วางวาง ทุบทุบวางวาง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทุบแล้วก็วางต่อนะครับ ทุบทุบทุบ วาง โอ้ย ปุ๊บปุ๊บ มานี้นะ โอเค นานจังเลย ใช้ pickaxe ขุดแม่ง ขุดเกินอีกกู แม่งโคตรฉลาดเลยเรา เอ้าวัดโท เอ้า มันแหลกอะ เอ้ยอย่าแหลกสิ ยืนไม่ได้อีก จะแคบนะ ไม่โคตรแคบเลยว่ะอย่างนี้ วุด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 ปั๊บปุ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 ๊บ เฮ้ยหย่อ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  เฮ้ยปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ ใต้ดินนะครับ โอ้ย ว่าใช้ pickaxe ขุดตรงนี้อีกว่ะ เดี๋ยวทำเป็นห้องอีกห้องนึงก็น่าดีนะ เป็นห้องเก็บหีบนะครับ วางไฟหน่อย สว่างนะครับ อันนี้เอาเป็น คุก NP นะครับตรงนี้ ปึ๊บปั๊บปั๊บ อีกนิดนะครับ อีกนิด อีกนิด เราก็ใช้อิฐนะครับ อิฐทับเหมือนเดิม อิฐทับ อิฐทับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ ต้องอิฐทับนะครับ เอ้ย ติดอิฐว่ะ มันเป็นหินนะครับ เอาวะ โอ้ย สุดเลย สุดจะแหลกนะครับ ไม่ใช่สุดจะดีนะครับ แต่มันสุดจะแหลก เชี่ยติดอะไรวะ อ๋อ ปุ๊บปั๊บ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  ฮึบอ้าวนั่นแหละ ติดไฟไว้ อันนี้เราจะเป็น คุกของ NPC นะครับ ฮึบ ดีมาก โอเค จากนั้นผมจะเอาอันนี้ออกมาโอเค แล้วก็ไข่ NPC นั่นแหละ เฮ้ย เอ้าไอ้เตี้ยออกมาทำไมวะ เอาไอ้สูงออกมาดิตายแล้วนะครับ ชิบหายมันเกิดแถวนี้ปะนั่นไง ไปเข้าไป เข้าไป เข้าไปสิ เฮ้ยเข้าไปสิเข้าไปเข้าไปสิ เข้าไป เข้าไปอย่างนั้นเลยครับ เอ้ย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 อันนั่นน่ะเรียบร้อย ให้เป็นที่ไปบ้างนะครับ โอเคครับวิธีขัง NPC เป็นคุกของ NPC เฮ้ยตามจริงผมลืม นะครับต้องวางเตียงให้ด้วย ที่ตอนนั้นเพื่อนผมเห็นเพื่อนทำนะครับ เฮ้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บนั่นนะฮ่าฮ่าฮ่า เตียงให้ NPC ตรงนี้เลย เอ้ยติดสิโอ้ยังทันยังทัน ติดล่างไปด้วยก่อนเอ้ยโทษ อยู่ในคุกป่ะไอ้ NPC เน่าเอ้ย นะครับทำการปิดอย่างนี้ แต่ตอนนั้นตรงนี้ที่ผมเคย เห็นที่เขาทำนะครับอันนี้ผมคิดเองนะ จะเป็นอย่างนี้ ปุ๊บ จะเป็นที่ใส่หีบ เป็นห้องโล่งครับแต่ว่า เอาไว้เว้นไว้ใส่หีบ อิฐออกมาเอ้ยอิฐอีกแล้ว คือหินตั้งหากเว้ย โอเค ปึ๊บปึ๊บขุดตรงนี้นะครับ ปึ๊บตรงนี้ก็เป็นพื้นหินเหมือนเดิม เมื่อกี้ติดหินละต้องขุดเรื่อยๆครับเดี๋ยวติดหิน แล้วตอนนั้นเราจะทำอย่างนี้นะครับ เอาหีบออกมาเสร็จแล้วก็ บันไดไม้ขาวเอ้าออกไปแล้วด้วย เราทำการ ไม่เอ้ย เอาไงดีล่ะคราวนี้ ต้องทุบบนละ ขอทุบแป๊บนึงนะ ให้เราวางไม้ขาวไว้อย่างนี้ โอเค เฮ้ยมันประกบไม่ได้ครับอันนี้เราต้องเหลือไว้ อีกนะครับ เหลือไว้เฉพาะตรงนี้นะครับ เราต้องวางอิฐ ปุ๊บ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  เฮ้ยอะไรนะเมื่อกี้เห็นแบบ ถ้าเกิดปูก็ต้องปูหมดอะนะ ไม่หมดแล้ว เพราะว่าเราถูกแค่ตรง ได้แค่นี้ เสร็จแล้ว ก็วางเตียงตรงนี้ สแลบออกมา อันนี้ผมก็ทำตามเขาเหมือนกันนะครับ เห็นว่าทำแล้วมันสวยดีนะครับก็เลยทำตามเลย คาคาชิครับผมคือคาคาชินะครับ ก๊อปปี้ทุกอย่าง ก๊อปปี้ตามชาวบ้านอย่างนี้เลย สำหรับบ้านใต้ดินของผมนะครับโอเค พอ นี่นะครับโอเค ใครดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกดไลค์กันด้วยล่ะเจอกัน part หน้ากับหลีมินิสวัสดีครับผม